สิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็นใช่ว่าไม่มีอยู่จริง ภพภูมิมีหลายภพภูมิ มิติที่ทับซ้อนกันก็มีอยู่เช่นกัน เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วันนี้ขอนำพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้ามาฝากทุกท่าน พระคาถาว่าดังนี้ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ การสวดจะสวดสามจบ ห้าจบ เจ็ดจบ เก้าจบ หรือหนึ่งร้อยแปดจบได้ตามต้องการ หรือใช้เสกน้ำล้างหน้าทุกวัน ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บและภูตผีปีศาจได้ดีนักแล